สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Sunshiro จะพาเพื่อนมาเล่นของเล่นที่มีชื่อว่า Flying Spinner มันจะเป็นลูกบอลคล้ายๆ spinner เนี่ยแหละครับ แต่เวลาเราโยนไปแล้วเนี่ยมันจะบินกลับมา ราคามันไม่กี่บาทเองครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วรับชมกันได้เลย สายชาร์จ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ รีโมท
น่าจะต้องไปเสียบตรงไหนสักที่
อันนี้อ่า
เปิดตรงไหนเนี่ย
อ๋อ press the bottle ลูก ลูกเอานิ้วนิ้วจิ้ม the bottle ข้างในโอเค
เอาตรงนี้ไง
ใช่ กดปุ่มข้างใน เออแล้วเช็คมันลูก เช็คมัน เออ แล้วโยนโยนขึ้นดิ
ว้า
ว้าย
บินไปแล้ว
โอ้ย
ว้า
โอ้ย
ว จับมันยังไงเนี่ยเหมือนแรงอะ
เออ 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 ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวลมมันออกไหน ลงนี้เหรอ เขาบอกให้โยนขึ้นไป ว้าย บินกลับมา มันจะบินกลับมาหาเรา
ดี
เออตรงนี้แหละเรื่องนี้แหละ
มันร้อน
ข้างข้างนอกมันมืด ว้ายผิดด้านเอาเขย่าให้
ว้าเฮ้ย
อ่ะ อันนี้เป็นรีโมทเหรอ อ่ะ
โอ้น่าจะใช่เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้เป็นรีโมทนี่เอง
อ๋อ อันนี้เป็นรีโมท นี่ปิดได้ด้วย one two กลับมาอ่ะนะ เอาเร็ว อ่ะ ลองดูดิ ลองโยนไปนู่น โอ้ บินไปนู่นเลยเหรอ ไม่กลับมาด้วย
เออ เออ
one two เอ้ยมาหาปลาด้วย อ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นมันหมุนกลับมาเลยเนาะเขาบอกว่ามันจะไปแล้วกลับมาลูก
บางทีก็
ไหนลูกลูก
แล้วแต่มุมมันมั้ง
ลูกอยู่ข้างล่างนี้ แล้วโยนข้างล่างนี้ ให้มันสูงนิดนึง
จริงเหรอ
เออ โยนไปด้านข้างลูกเฉียงเฉียงขึ้นไปนะ อู้ไม่เห็นมันกลับมาเลย
สายชาร์จแบต
อืม
ชาร์จแบตกัน
ชาร์จแบตนะ
กันนะโอ้ชาร์จแบตใส่ตรงนี้นี่เอง
นี่ โอเค
เรียบร้อย
ไฟมันดับไปแล้ว
เย้
อ่ะ
โอ้
อู้อ่ะเอารีโมทไปด้วย
รีโมทสีแดงระวังเหยียบมันนะเอ้ยสีเหลืองก็ผิด
อืม
ไปแล้วข้างล่างนู้นเลยนะ
โอเคได้
กลัวมันตกบันได
อ่ะ ลมออกไหน เออ ลองให้เงียบ
ด้านล่างเข้าปลาเลย
มันจะกลับมา อันนี้มันไม่กลับเนาะ มันต้องมีองศาของมันให้มันกลับอ่ะซันลองโยนดิ โอ้ยนี่โยนไปเรื่อยละ
โอ้โหฝุ่นบิน
นะหรือว่าลองโยน
โอ้ยฝุ่นไม่ทันเลย
อ่ะลองโยนยังไงก็ได้ เราเป็นการทดลอง เออเนี่ยกลับมาแล้ว แต่มันชิ่งกับกำแพงนี่เอง เฮ้ยลอดเท้า อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยุบ เออ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดื้อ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 
อ๋อหรือว่าหรือว่าแป๊บนึงนะ
เออ อ่ะให้เฮียดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มันจะหมุนหมุนตรงที่วงลมมันออกหรือเปล่า
อ่ะลองดูป้าหนึ่งตบนาย
โอ้โหขอลองอะไรบางอย่างได้ป่ะ
ลองดิลองได้
จะลองบิน
บินจากข้างบนเหรอแหลวเปล่า โอ้โหโอ้โหแหลวแหลว
โอ้โห
อันนี้
มันไม่บินเหรอ
มันจะหมุนตรงที่ลมไม่ออก
ลมออก
ครับถ้าเกิดลมออกตรงนี้
มันก็จะลงบนพื้น อ่าถ้าถ้าเราเฉียงมันมันจะพุ่งไปอย่างนั้นเพราะว่าลมมันออกด้านล่างใช่ไหมส่วนถ้าเฉียงเนี้ยมันจะไปอย่างนี้แต่ถ้าตั้งนี้อ่ะป้าหนึ่งลองนะถ้ามันกลับมาอ๋อต้องเฉียงอย่างนี้แล้วพอมันไปนู่นมันจะดันตัวเองกลับมานึกออกใช่ไหมเพราะลมมันออกด้านนี้
แล้วเอามาทำไมตรงนี้
อ่ะลองดูนะ ลองดูนะ กลับมาเห็นไหม ได้ละได้ละเราแค่คำนวณว่ามันจะต้องกลับมายังไง อันนี้เฉียงไปเฉียงไปมันเลยพุ่งลงดิน เออนี่มันจะกลับมาปะ
มาตอนที่กว้างๆแบบนี้
โอ้โหเป็นหนูเลย
ลมออก
<laughs> บินไปนู่นเลย มันไม่กลับมาเฮ้ย เป็นบางครั้งอ่ะมันต้องมีมุมมันอ่ะ
โอ้แล้ว
อืม ขยับแล้วมันจะอ่า
ลูกกด
อ่ะ
ไม่ได้กด
ล่ะ
ลองลองลมอยู่ข้างล่างเหรอ
อืม <laughs> ไม่เห็นมันกลับมาเลยอ่ะอ่ะลูก
ทำไม
สมมุตินะลมมันออกด้านนี้ใช่ไหมปกติถ้าเราโยนอย่างเงี้ยมันก็จะบินไปนู่นเลยแต่ถ้าเราเฉียงอย่างนี้ ถ้าเราเฉียงอย่างนี้
อ๋อเสียงก็มา
มันไปปุ๊บมันก็จะกลับมาแต่ลูกถ้าเฉียงเยอะมันจะเหมือนเฮียแบบแกโยนไปปุ๊บมันพุ่งลงดินไปอย่างนี้เลยเห็นไหมอ่ะลูกลองเฉียงนิดเดียว อ่ะ อันนี้เหมือนกัน
ดูง่ายกลับมาอยู่
ฮะเฮียโดนฮะ
เฮ้ย
ลูกปิดสวิตช์ลูกปิดสวิตช์ลูกปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์ก่อน
ไม่ได้มันไกลเกิน
พันพิต้าลงอ่ะลองดูนะดิเฮีย
ต้องต้องหมุน
ต้องโยนเบาๆอ่ะที่ป้าหนึ่งลองนะ เออเอียงเห็นไหมถ้าเอียงปุ๊บมันก็จะอันนั้น เออ
มาหัวแต่
ลองอีกทีดิ
เฮ้ยผิดด้านถูให้หน่อย
อ่ะอันนี้เฮียเป็นรีโมทถ้ามันไปไกลก็กดรีโมท มาลองดิ
เอาไว้ข้างล่างเหรอ
เออให้มันกลับมาโยนเบาๆไปข้างหน้าแล้วก็ให้มันกลับมา เอ้ยนี่ไงมันกลับมานิดนึงอ่ะขอลองดินี่นะเอียงให้มันเข้าหาตัวแล้วโยนไปเบาๆแต่คราวนี้จะลองแรงกว่าเดิมนะลองแรงกว่าเดิมนิดนึง อ่ะลองดูอ่ะลองดู
เป็นไงบ้างล่ะครับ
ต่อเฮ้ยแบตจะหมดเร็วๆรีบโยน
ชอบคลิปนี้ของ Sunshiro ไหมล่ะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊
มัน
บ
แบต